รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะ เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าดีมากๆ เนื้อผ้าเบาค่ะ พี่เนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นใส่สบายนะคะ พี่ผ้าดีมากๆเลยตัวนี้นะคะ งานนะพี่จะเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็กระดุมข้างหน้านะคะ พี่กระดุมข้างหน้าตัวนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลย มีกระเป๋าตรงนี้นะคะ พี่แขนนะพี่ใส่สบายนะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ งานเป็นของสาวอวบนะ ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้าไหมสลาฟนะคะ พี่เนื้อผ้าเบานุ่มเย็นลื่นใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะไอเนื้อผ้าดีค่ะ พี่ตัวนี้นะผ้าต้องรีดนะคะ พี่ผ้าเบาเย็นค่ะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่ 29 นิ้วนะ ความยาวเสื้อ 29 นิ้ว แขนยาว 16.5 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย พี่เป็น feel ใส่สบายๆแล้วผ้าดีมากๆผ้าเย็นค่ะ พี่ตัวนี้ให้พิเศษนะ ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 219 ค่ะ ผ้าไหมสลาฟผ้าดีมากๆ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องหรือที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสตามด้วยสีให้ด้วยนะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่ลายสวยมากๆและผ้าเย็นมากๆ ให้แค่ 219 เท่านั้นค่ะ พี่สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่จะได้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขอเรียกสีเขียวนะ สีสวยมากๆค่ะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่มันจะเป็นเหลืองตุ่นๆนะพี่สีเหลืองตุ่นๆออกน้ำตาลนิดๆนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟผ้าดีมากๆค่ะ พี่เนื้อผ้าเบาเย็นใส่สบายตอนนี้ผ้าไม่ร้อน ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่มันจะเป็นสีเหลืองตุ่นๆออกน้ำตาลนะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะผ้าดีมากๆเลยตัวนี้ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นค่ะ พี่สีบานเย็นนะคะ ตัวนี้นะ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อนะ เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟนะคะ พี่ตัวนี้ผ้าดีมากๆ เนื้อผ้าเบาค่ะ พี่เนื้อผ้าลื่นเนื้อผ้าเย็นใส่สบายนะคะ พี่ผ้าดีมากๆเลยตัวนี้นะคะ งานนะพี่จะเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็กระดุมข้างหน้านะคะ พี่กระดุมข้างหน้าตัวนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลย มีกระเป๋าตรงนี้นะคะ พี่แขนนะพี่ใส่สบายนะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ งานเป็นของสาวอวบนะ ส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้าไหมสลาฟนะคะ พี่เนื้อผ้าเบานุ่มเย็นลื่นใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะไอเนื้อผ้าดีค่ะ พี่ตัวนี้นะผ้าต้องรีดนะคะ พี่ผ้าเบาเย็นค่ะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุดอยู่ที่ 29 นิ้วนะ ความยาวเสื้อ 29 นิ้ว แขนยาว 6.5 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย พี่เป็น feel ใส่สบายๆแล้วผ้าดีมากๆผ้าเย็นค่ะ พี่ตัวนี้ให้พิเศษนะ ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 219 ค่ะ ผ้าไหมสลาฟผ้าดีมากๆ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องหรือที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสตามด้วยสีให้ด้วยนะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่ลายสวยมากๆและผ้าเย็นมากๆ ให้แค่ 219 เท่านั้นค่ะ พี่สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่จะได้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขอเรียกสีเขียวนะ สีสวยมากๆค่ะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่มันจะเป็นเหลืองตุ่นๆนะพี่สีเหลืองตุ่นๆออกน้ำตาลนิดๆนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อผ้าไหมสลาฟผ้าดีมากๆค่ะ พี่เนื้อผ้าเบาเย็นใส่สบายตอนนี้ผ้าไม่ร้อน ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่มันจะเป็นสีเหลืองตุ่นๆออกน้ำตาลนะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะผ้าดีมากๆเลยตัวนี้ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นค่ะ พี่สีบานเย็นนะคะ ตัวนี้นะ